หัวแตกแล้ว
หัวแตกว่ะ
แมนแมน มันมันขึ้นชุบกันวะมันชุบกันวะ
หัวตัว แหม
โอ้หลบมันซ้อนสองตัว ตัวตัวตัว
อยู่บนบ้านว่ะ
แมนสองตัว
เฮ้ย
ระวังระวัง
ตายอะ
ตีตึงเนี่ยนะตีเนี่ย
โอ้โหโดนบอม
ขอของหน่อย
อยู่บนบ้านข้างหน้าลุงเลยนะ
เกมแรกของวันเรียบร้อยครับเกมแรกของวันแล้วก็เกมตัดสินขึ้นมาสเตอร์ของลุงหนวดนะครับ
ถอย
โอ้เอาไงครับหนึ่งหนึ่งแล้วครับความหวังหมู่บ้านเรียบร้อยครับ จบข่าวครับ เกมอาถรรพ์จริงๆครับสำหรับ อี พี นี้นะครับทำให้ลุงหนวดต้องมาแก้อีกสองเกมครับเพื่อจะขึ้นมาสเตอร์ให้ได้ในวันนี้นะครับ
ลุงมีลูกขวดด้วยนะ
เดี๋ยวไปรับชมครับเกมนี้จะขึ้นได้หรือไม่ ฝากติดตามผลงานของลุงหนวดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ไปครับจริงจัง
นะ
กันหน่อยครับไม่งั้นลุงหนวดจะไม่ได้ขึ้นมาสเตอร์ซีซั่นสามสิบห้าแน่เลย
เดี๋ยวผม
ลุย
อ๋อ
ลงหนึ่ง
มาช่วยก่อนมาช่วยก่อนก่อน
สองสอง
ไปสองแล้วเก็บไปสองแล้ว
สองสองลง อยู่ตรงหินหนึ่ง
มินไหวปะ
ไม่น่า
ยากแบบ
โอ้ขัน
คนเหรอ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะ
สองตัวนะ
แตกหนึ่ง หลังหลัง
พบศัตรูแล้ว
ตัวเรียบติด มึงร้อยแบบนี้มึงร้อยแบบเลย
เดี๋ยวอ้อมไปนะ ไปด้านล่างเนี่ยมันอันตราย โอ้ยสองตัว วันจี
เจอนี่ไปจะเอารอด
ความหวังของหมู่บ้าน
มันติดโซเนียนะแกถ้าไม่ติดโซเนียเล่นต่อได้นะ
ใจมันไหลได้แล้วมันจะ เอ้ยแล้วดูด เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยไม่ต้องสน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 ไปยิงเลย
อย่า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  เอ้ยขวาขวามีขวามี อยาอยาอยา ห้ามก่อนห้ามก่อนเอ้ยมันมันมาละดักดักดักไปได้จะดีกว่านะ มันขึ้นตามมาแล้วมันขึ้นตามมาแล้วมันขึ้นตามมาแล้ว เอ้ยเอาตัวไกลก่อนนะแนะนำแนะนำ ขวามืออะขวามือ สองตัวเหรอตรงเนี้ยโคตรเจ๋งเลยเนี่ย สวย
ลงมาช่วย
ไม่อย่าอย่ามันมันมีตัวไกลนะ
ลุงเอาปืนตรงนี้ลุง
เห็นอยู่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  หลัง
หน้าลุงอะ หน้าหน้าลุงเลย ลุงซ้ายมือลุงซ้ายซ้ายซ้ายตัวหนึ่งลุง
เอ้า หลังมามันวะ
เอาลุงยัด เอาลุงปัง เรียบร้อยค่ะ แน่ลงมาให้วอ ลุงจะเอาหลังเลยเสร็จแล้วลุงอยู่ด้านบนนี้ก็ได้ ได้ลุง หมดแล้วลุง
สกาได้ลุงลุงสกาได้อยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องดาวหนึ่ง
Triple kill.
สวย โดลาด ได้ลูกซองแล้ว
เดี๋ยวชุบเลยชุบเลยเอ้ย ลุงอาจจะชุบได้มันนี่
ชุบชุบไม่น่าได้นะด้านล่างเยอะมากเลย
ชุบไม่ได้
มาแล้ว
Quadra kill.
เฮ้ยสไนซะด้วยเดี๋ยวหน้าเล่นนะเนี่ย ลอง
เมื่อกี้ลุงบอกว่าถอยยังไงให้รอดอะทำที่ไม่ควรถอย ถอยยังไงให้รอดลุงว่า
โอเคลุงเดี๋ยวผมเข้าให้
ลงมาช่วยแล้วลงมาช่วยแล้วลงมาช่วยแล้ว โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนขับรถออกอ่ะ
โคมให้เดี๋ยวโคมให้
เดี๋ยวผมเอา เดี๋ยวผมเอาสไน
ดาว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 บนบ้านดาว
ผมเอาสไนแป๊บ
เอ้ยบนบนบ้านจะดาวสอง
ลุงลุงตรงบ้านนี้นี่นี่
ดาวหมดหมดตี้หมดตี้
ชุบหน่อยชุบ
ใครโดน บ้านบ้านไหนเหรอ เอ้ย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 แรงว่ะ หมอก หมอกอะไร แล้วมันมีหมอกตรงไหนวะหลอนละอาการเริ่มหนักละ
ข้างบน
โซเนียตัวหนึ่งโซ
โอ้ยิงไม่
Dominating.
ยังคงไม่ได้นะ
ตายลุง โอ้
พี่จะโดนวงตายมากกว่า
ไม่ไม่ไม่
ได้ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มอง
ไปตรงนั้น
มองก็รัวกันไปนะ
เจ็บ เอ้ยเอ้ย แย่แย่ละแย่ละ แย่ละวงแรงวงแรง ใหญ่ใหญ่ชัดอะโหล
วงอย่างวงอย่างเลย
ใหญ่เอ้า
ไปหมดแล้ว สายจองสายจอง
เปิดดูให้แล้วเปิดดูให้แล้ว
ซ้ายมีซ้ายมีไปเก็บหน่อย
เกือบไม่รอด
ไปเก็บซ้ายหน่อย
ใจเย็น ดูกัดโคตรนานกำลังออกมาได้
เป็นหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง เดินล่างเดินล่างเดินล่าง
เยอะโกแต่
แค่ผมดูเลยเนี่ย
ไม่ได้เลย มันอยู่ไหนไปกินแล้ว
เอ้ยฮิต เอ้ยพี่ลอยได้นะก่อนเอาจ่อจ่อมาได้ปะเดี๋ยวพี่คว้าง เนี่ยมังกร
หัวแตกแล้วลง
เจ็บเจ็บมังกรร้อยห้าสิบมังกร
ตรงนี้
ไม่ดาวอ่ะ
ดาวแล้วดาวแล้วโดนโซนติดโซเนียติดโซเนีย
เดี๋ยวลงไปเล่นกับมันด้วย
แล้วแต่แล้ว
เอ้ย ดะเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บแล้วไอไอไอวอลด้านล่างด้านล่าง
ดาวดาวดาว
สวย
ดูท้ายท้าย
ขอคว้างระเบิดหน่อย
ยี่สิบเอ็ดคิวอ่ะ
สู้ครับ อ่า เล่นไม่เก่งเลยว่ะ ลุงขึ้นแกนแล้ว
เย้
ยินดีต้อนรับสู่ Master Season สามสิบห้า นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซีทุกคนครับที่มาลง rank กับลุงหนวดครับ
ลุงขึ้นมาสเตอร์แล้ว
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ
สวัสดีครับ
อี พี นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ